สวัสดีค่ะ เรากำลังเดินทางไปอุทยานแห่งชาติพุเตยยอดเขาเทวดากันนะคะ ระยะทางประมาณ 14 กิโลค่ะ แต่ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเลย เส้นทางก็จะเป็นเหมือนดังภาพเลยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ เราสามารถเลือกกางได้เลยค่ะ พักเอาแรงกันที่นี่ 1 คืนนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปเขาเทวดากัน เช้าแล้วค่ะ ตรงนี้ต้องเดินไปอีก 400 เมตรนะคะ เพื่อจะไปขึ้นเขาเทวดากันค่ะ
เหนื่อย
เตรียมเสบียงอาหารมาให้พร้อมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเขาไปแล้วด้านบนจะไม่มีอะไรขายแล้วค่ะ ห้องน้ำก็ไม่มีนะคะ เข้ามาให้เรียบร้อยเลย เดินกันมา 400 เมตรนะคะ เราก็มาถึงทางขึ้นอุทยานแล้วค่ะ
ไปกันเลย เราจะมีเชือกให้ไต่
เชือกครับ สองท่อนครับแล้วก็สุดแล้ว
ค่ะ
ยอดแล้ว
สุดยอด
ค่อยๆขึ้นครับ
อุ้ยมีผู้ชายด้วย เฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยจริงค่ะ ยอมรับเลยเขาลูกนี้เหนื่อยมาก เย้ แล้วเราก็มาถึงค่ะ ยอดเขาเทวดา ด้านบนก็จะมีพระนะคะ ให้มาสักการะบูชากันได้นะคะ
อุ้ยน้องหมา เมียว
เป็นไงคะทุกคน เห็นวิวแล้วหายเหนื่อยไหม แต่ปกตินะคะ ยอดเขาเทวดาคือเขาต้องมาขึ้นกันตั้งแต่ตี 5แต่ว่า เราขี้เกียจตื่นค่ะ เราก็เลยมาขึ้นสายนิดนึง ก็เลยไม่เห็นทะเลหมอกเลย เสียใจมาก รอบหน้ามาใหม่ค่ะ วันนี้ก็มาลากันไปก่อนนะคะ กับยอดเขาเทวดาวิวสวยๆค่ะ บ๊ายบาย นั่งไปนั่งมาก็หนาวเหมือนกันนะคะเนี่ย อย่าลืมกดติดตามให้ช่องหนูนาพามึนด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย